สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำวันพุธที่ 6 กรกฎาคม 2565 สำหรับวันพุธนี้นะคะ การงานการเงิน ความรักแล้วก็สุขภาพจะเป็นอย่างไรค่ะ เรามาดูกันเป็นแนวทาง มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้นำไปปรับใช้ด้วยนะคะนำไปเสริมความมั่นใจในการที่เราจะกระทำการต่างๆในแต่ละวันของเราค่ะ สีมงคลวันพุธนี้ท่านไหนต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เลือกใช้สีเหลืองเป็นหลักยกเว้นคนเกิดวันอังคารค่ะ การงานหรือเรื่องของความสำเร็จต่างๆ ใช้สีส้ม เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยดำหรือเทานะคะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงวันนี้คือสีชมพูนะคะ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนะคะ ในช่องแม่หมอติ่งน้อยทีวีให้ด้วยนะคะ เรามา เริ่มคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ พุธที่ 6 กรกฎาคม 2565 คนเกิดวันอาทิตย์เลขนำโชคของคุณค่ะ เลข 8 มาเลขเดียวนะคะ เลข 8 เรื่องการงานนะคะ คือวันนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ไพ่ดาบขึ้นมาทั้ง 3 ใบเลยนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวใดก็ตามแต่นะ ความรักนะคะ การงาน การเงิน เรื่องเหล่านี้นะคะ ล้วนแต่ทำให้คุณเครียดมีปัญหานะคะ อันงานก็ต้องแก้ไขนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ หรือบางทีปัญหาที่อาจจะไม่ได้เกิดจากตัวคุณเอง บางทีเกิดจากคนรอบข้าง คนรอบข้างทำผิดพลาด คนรอบข้างทำให้เกิดปัญหา คุณต้องไปช่วยแก้ คุณต้องไปเคลียร์ แล้วเหมือนกับว่าต้องร่วมรับผิดชอบด้วย เพราะฉะนั้นนะต้องเน้นที่ความละเอียดรอบคอบ แล้วก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะ คือบางอย่างเราแก้ไขได้ เรามีทางออก แต่บางอย่างมันอาจจะยังติดนะ ยังติด ยังรู้สึกเหมือนกับ เอ๊ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไง จะแก้ไขยังไง อะไรแบบเนี้ย ก็คือติดก่อน <laughs> หยุดชะงักไปก่อนนะ เดี๋ยววันต่อๆไปค่อยว่ากันนะคะ คือประคองตัวให้รอดไปก่อนเนาะในเรื่องการงาน การเงินก็ตึงมือพอสมควรค่ะ มันเหมือนกับมันก็ไม่ค่อยคล่องตัวนะคะ ก็ถือว่า แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เช่นเดียวกับเรื่องของการงานค่ะนะตัวคุณเองจัดการได้นะคะ ในเรื่องการเงินน่ะคุณสามารถจัดการได้ เพียงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้เราเครียด แล้วก็ต้องใช้ความ เด็ดขาดนะคะ พอสมควรในการตัดสินใจในเรื่องของการเงิน ความรักนี่ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ต้องไปสนใจเลยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ย ไม่ว่าคุณจะโสดสถานะไหน มีคนชอบคุณ คุณก็ไม่ได้ชอบเขา คุณไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะไปคุยกับใครนะ หรือบางทีเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะนะ หงุดหงิดเปล่าๆนะคะ บางทีแต่พอคุณชอบใครนะคะ คุณจะพยายามจีบใครอยู่ เขาก็เหมือนกับ ไม่พอใจเรานะคะคือมันไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาแล้วก็ไม่ถูกวันนะคะเอาเป็นว่าวันนี้อย่าพึ่งไปโฟกัสเรื่องความรัก คนมีแฟนมีคู่ก็เช่นเดียวกันนะคะเราไม่ต้องไปโฟกัสในขณะเดียวกันต้องใจเย็นด้วยคุณแรงคุณเอาแต่ใจคุณใจร้อนแฟนคุณก็เช่นเดียวกันมันก็เลยเหมือนกับว่าสถานการณ์มันค่อนข้างตึงเครียดอาจจะมีปากเสียงกันบ้างเล็กน้อยมีไม่พอใจกันบ้างก็ต้องใช้ความอดทนกันไปนะคะ สุขภาพนะก็อาจจะด้วย หลายๆท่านนี่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะไม่ค่อยดูแลตัวเองนะด้วยกิจวัตรหรือความชอบหรือการทำอะไรเดิมๆซ้ำๆนะคะเช่นนะคะบางท่านก็ทุ่มเททำงานจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองและไม่ดูแลตัวเองด้วยก็อาจจะเจ็บป่วยจากการไม่ดูแลตัวเองนะนอนดึกนะคะกินน้อยนะคะบางท่านที่แบบว่าชอบดื่มก็ดื่มเยอะจนมีผลต่อสุขภาพนะคะ ท่านที่ชอบเล่นเกมนะคะก็เล่นเกมเยอะไม่หลับไม่นอนไม่กิน <laughs> ก็ส่งผลต่อสุขภาพนี่มันเป็นเหมือนกับว่านิสัยที่เรารู้ว่ามันไม่ดีแต่เราก็ยังทำนะคะก็จะส่งผลต่อสุขภาพนะก็ให้ดูแลตรงนี้ด้วย คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ319 319เรื่องการงานสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะแน่นอนวันนี้ค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นนะคะทำอะไรก็ดูมีโอกาสประสบความสำเร็จนะตัวคุณเองพลังงานเหลือเฟือนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะต้องทำอะไรใหม่ๆต้องผลักดันนะคะต้องใช้ความเขาเรียกว่าใช้ความ พยายามหรือว่าความกระตือรือร้นในการที่จะทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะบางทีบางท่านอาจจะต้องเหมือนกับว่าต้องทำงานในเชิงรุกไปติดต่อนู่นนี่นั่นนะคะอย่าทำงานแบบเช้าชามเย็นชามอันนี้ไม่ใช่คุณในวันนี้นะคะถ้าคุณทำงานเชิงรุกคุณกระตือรือร้นคุณลุยคุณสู้นะคะ ชัยชนะก็เป็นของคุณค่ะงานมันก็จะเติบโตก้าวหน้า การเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะคะในเรื่องของการกินนะอาจจะต้องไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรพวกนี้ก็จะต้องจ่ายออกไปค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่เดือดร้อนนะคะเพราะว่าตัวคุณรู้ว่าฉันมีจ่ายนะก็สบายอกสบายใจกันไปนะคะ ความรักก็ดีมาก คนโสดวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะไปติดต่องานก็อาจจะมีแลกเบอร์แลกไลน์นะคะรู้สึกว่าอาจจะมีการติดต่อสานสัมพันธ์กันต่อไปนะคะไปงานเลี้ยงนะไปงาน เลี้ยงรุ่นหรืองานมงคลอะไรต่างๆนานาก็จะมีติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะถือได้ว่ามีการสานสัมพันธ์ดีๆเจอคนถูกใจค่ะมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปด้วยนะคะวันนี้ต้องบอกว่ามีความสุขชื่นมื่นมากคนที่เริ่มคุยกันแล้วอาจจะมีขอเป็นแฟนนะมีเดทนะมีเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมากกว่าเพื่อนแล้วนะมากกว่าคนคุยแล้วจะพัฒนาเป็นแฟนในเร็วๆนี้แหละนะคะคือเรียกได้ว่าวันนี้คุณต้อง เตรียมใจไว้ด้วยนะว่า ฟินแน่นอนนะเรื่องความรักคนมีแฟนมีคู่ก็เช่นเดียวกันค่ะนะรักกันดีอยู่แล้วนะ คนที่รักกันดีอยู่แล้วก็อาจจะวางแผนว่านะวางแผนแต่งงานวางแผนมีบุตรอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังนะคะมีความสุขคนที่ทะเลาะกันคนที่มีปัญหากันมีโอกาสจะได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจนะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการเดินการยืนหรือเรื่องของการทรงตัวนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างคือบางท่านก็มีปัญหาเรื่องขาเรื่องเข่าข้อเท้าประมาณนี้แต่บางท่านจะเป็นปัญหาในลักษณะน้ำในหูไม่เท่ากันเหมือนกับจะงุนเงินอะไรโอนเอ็นยังไงสักอย่างหนึ่งนะคะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวการยืนการเดินนะคะอันนี้ก็เพิ่มความระมัดระวังหรือก็ดูแลตามอาการนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณ61013นะคะ61013การงานนะวันนี้ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะก็ประคองตัวกันไปมันเหมือนกับว่าคุณเองคุณอาจจะทำงานตัวเองเสร็จเรียบร้อยอาจช่วยเหลืองานคนอื่นบ้างนะคะหยิบจับช่วยกันหรือบางทีคุณเองคุณไปขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างจากคนอื่นคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือตอบแทนกลับมามันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นวันที่เราก็ต้อง ทุ่มเทหน่อยแต่ก็ถือว่าสบายๆนะคะถือว่าสบายๆนะการช่วยเหลือเกื้อกูลการติดต่อประสานงานอะไรเนี่ย ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เรื่องการเงินอาจจะมีรายจ่ายเยอะไปหน่อยนะวันนี้ก็อาจจะมีปัญหาการเงินทำให้เครียดทำให้ไม่สบายใจทำให้กดดันก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะก็ดูแลค่าใช้จ่ายให้ดีคือบางทีถ้า เราจ่ายเหมือนเดิมแต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายรับหรือบางทีอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมขอความช่วยเหลือทำให้เราแบบก็ต้องจ่ายออกไปเยอะหน่อยแต่คนที่เดือดร้อนนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินคือบางทีมันอาจจะหมุนไม่ทันอะไรแบบเนี้ยนะถ้าคุณช่วยเหลือเคยช่วยเหลือใครนะคะคุณลองไปขอความช่วยเหลือจากคนคนนั้น บางทีคุณอาจจะไม่เคยมีใครมายืมเงินคุณอะแต่ว่าคุณเคยช่วยงานเขาเคยไปอะไรประมาณนี้นะคะคือบางทีเราไปช่วยงานเขาหรือเขาไปช่วย สนับสนุนเขาในเรื่องอื่นๆนะคะเราสามารถที่จะไปขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือนะคะขอหยิบขอยืมก็ต้อง ลองหาทางล่วงหน้าดูนะคะแต่บางทีมันก็เครียดนะเรื่องความรักก็เครียดคนโสดเนี่ย มีโอกาสที่ใครบางคนอาจทำให้คุณกังวลใจหรือไม่สบายใจเช่นบางทีก็จะเป็นแฟนเก่าทำให้เราเครียดไม่สบายใจมั่งแหละบางที ถ้าจะจีบคนใหม่ๆมันก็ยังออกแนวผิดหวังมากกว่าสมหวังนะคะหรือมีคนมาชอบเราเราก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์คือบางทีเขามาชอบเรามาจีบแต่ทำให้เราอึดอัดแทนมันก็ออกแนวนั้นนะคะอย่าไปโฟกัสเรื่องความรักจะดีกว่า ความรักคนมีแฟนมีคู่แน่นอนนะคะอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาหรือคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่สบายใจคุณไม่พอใจหรือบางทีมีเรื่องค้างคาใจบางอย่างนะคะอาจจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้จะเคลียร์ได้ไหมนะอาจจะยังเคลียร์ไม่จบยังเคลียร์ไม่ได้ก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะเรื่องไหนที่พอจะพูดคุยให้เคลียร์ปัญหากันได้ก็ลองคุยดูแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในสภาวะแบบนั้นก็ต้องพยายามให้ผ่อนคลายนะคะอย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันเป็นปัญหาเราอาจจะต้องปล่อยผ่านหรือบางทีเห็นอกเห็นใจกันและกันให้มากก็น่าจะทำให้สบายใจมากขึ้นนะคะ สุขภาพนะคะก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กๆนะคะก็ต้องคอยดูแลรักษากันไปนะคะบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบปอดหลอดลมทางเดินหายใจอะไรลักษณะนี้นะคะภายในช่องอก ก็ดูแลตามอาการมันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสจนเกินไปนะคะดูแลไปก็ได้แต่ว่าบางทีสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางท่านก็อาจจะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีโอกาสที่จะเกิดแผลได้นะคะ มาดูคนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธเลขนำโชคของคุณนะคะเลข5มาเลขเดียวนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธเลข5ค่ะ เรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าบริหารจัดการได้ดีนะคะนะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในวันนี้ได้ดีคุณอาจจะไม่ใช่วันที่เรากระตือรือร้นอาจจะไม่ใช่วันที่จะต้องไปลุยโน่นนี่นั่นอาจจะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าสิ่งไหนที่แก้ไขได้ก็แก้ไขไปนะคะสิ่งไหนที่ ยังรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาก็ปล่อย เฉยๆไว้ก่อนประมาณนี้ แต่ว่าคุณมีวิธีรับมือที่ดีนะคะ นะอาจจะเป็นวันที่คือถ้าเราเดือดร้อนหรือเรามีปัญหาการงานนะไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังพอมีคนที่คอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำดีๆอยู่หรืออาจจะเป็นตัวคุณนะที่ทำตัวเป็นแบบว่าเป็นคนช่วยคนอื่นแก้ปัญหาอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เรื่องการเงิน ถือว่ามีใช้จ่ายนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารเยอะหน่อยหรือใช้จ่ายตามใจตัวเองใช้จ่ายแบบไม่ค่อยมีวินัยแต่ว่ามันไม่ได้สร้างปัญหามากมายนักเหมือนกับว่าก็มีจ่ายอยู่ประมาณนั้นนะคะไม่เดือดร้อนมากแต่ว่าถ้ามีวินัยให้มากกว่านี้นะคะใช้จ่ายด้วยมีเหตุมีผลในการใช้เงินมากขึ้นก็น่าจะดีค่ะ ความรักไม่ได้ดั่งใจวันนี้ไม่ต้องไปโฟกัสความรักคนโสดนะอาจจะมีคนมาชอบมีคนคุยกันแต่ว่ามันเหมือนกับยังไม่ใช่สเปคคุณก็ มันไม่ใช่แบบนี้เหมือนกับไม่ค่อยถูกใจนะคะหรือหลายๆท่านถ้าคุณชอบใครจีบใครอยู่ก็อาจจะต้องลองเปลี่ยนแผนดูว่าเอ๊ะเราอย่าไปจีบแบบรุกจนเกินไปไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะก็อาจจะถอยมาสักก้าวก่อนแล้วก็ค่อยว่ากัน ความรักคนมีแฟนมีคู่อาจจะมีปะทะคารมบ้างใครบางคนอาจจะรู้สึกแบบเราก็แรงเขาก็แรงเราก็คิดว่าเราถูกเขาก็คิดว่าเขาถูกประมาณเนี้ยก็คืออาจจะมีปะทะคารมกันต้องใจเย็นๆนะคะใจเขาใจเรานะคะ คือบางทีเรายอมแพ้ไปก่อนเลยวันนี้ไม่ต้องไปทะเลาะ สุขภาพค่ะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะเบาหวานความดันไขมันคุณต้องควบคุมหรือว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตการกินการอยู่การนอนพวกนี้ปรับเปลี่ยนเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นเพื่อให้โรคมันไม่กลับมาสร้างปัญหาให้คุณ หรือบางทีมันอาจจะกำเริบขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีคนที่สุขภาพดีอยู่แล้วนะคะบางทีกิจวัตรของเรานะคะการที่ นอนดึกนะคะการที่ชอบดื่มนะคะหรือ แม้กระทั่งเอากินแบบว่า ชานมไข่มุกแบบหวานหวานมันๆพวกนี้มันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้เราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวางแผนการกินการอยู่ใหม่นะคะเพื่อสุขภาพที่ดีต่อไปค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ21ค่ะ21เรื่องการงานวันนี้ถือว่าสบายอกสบายใจนะคะราบรื่นนะคะเราทำงานนะคะเพื่อนร่วมงานก็ดีหุ้นส่วนก็ดีนะคะลูกน้องบริวารคือมีการช่วยเหลือเกื้อกูลการประสานงานทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นไปหมดการงานเพราะฉะนั้นวันนี้ทำงานอย่างสบายใจแล้วก็มีความสุขนะคะ เรื่องการเงินก็มาจากความสำเร็จของงานแหละนะคะทำงานเยอะก็ได้เงินเยอะงานสำเร็จนะคะเงินมันก็มาเยอะตามไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เน้นนะคะทำงานให้เยอะนะคะทำงานอย่างมั่นอกมั่นใจนะคะก็จะได้เงินได้ทองตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ แต่ว่าต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงนะบางทีวันนี้อาจจะต้องมีแผนสำรองไว้หน่อยอาจจะแบบใช้จ่ายเกินงบประมาณนี้แต่ไม่ได้ทำให้เดือดร้อนนะคะ ความรักล่ะก็อาจจะกดดันนิดนึงนะคะสำหรับคนโสดเองอาจจะถ้าคุณจีบใครนะคะอาจจะต้องมาพิจารณาแล้วล่ะว่าคุณจะต้องแสดงออกให้มากขึ้นไหมตัดสินใจบอกรักไปเลยดีกว่านะแสดงออกให้ชัดเจนว่าเราชอบเขาฉันชอบเธอมากกว่าเพื่อนนะฉันจะจีบเธอจริงจังแล้วนะประมาณนี้ลุยเลยนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับความรักตอบแทนกลับมานะคะหรือบางทีมีคนมาชอบคุณมาจีบคุณอาจจะเป็นวันที่คุณต้องตัดสินใจนะก็เครียดนิดนึงว่าตกลงฉันจะคบกับเขาแบบไหน ความรักคุณมีแฟนมีคู่นะคะอาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยนะคะถ้าเคลียร์กันจบภายในวันทุกอย่างก็จะดีเหมือนเดิมนะคะคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันคนที่มีปัญหากันนะคะแต่ต้องนัดคุยแล้วล่ะนะนัดคุยเคลียร์ปัญหากันมีโอกาสได้กลับมา เป็นเหมือนเดิมมารักกันหรือเคลียร์ปัญหาได้นะคะ สุขภาพนะคะส่วนใหญ่ก็มาจากการทำงานแหละอาจจะมีปวดหลังปวดขาบ่าไหล่บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะปวดเมื่อยนะคะเป็นลักษณะอาการปวดเมื่อยจากท่าทางในการทำงานหรือจากการคล่ำเคร่งกับเรื่องของงานนะพักผ่อนก็ดีขึ้นนะคะ ไม่หนักค่ะ คนเกิดวันศุกร์ล่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ840 840การงานวันนี้ก็ยังคงต้องทุ่มเทนะคะเหมือนเดิมนะทำสิ่งเดิมแบบเดิมๆแต่ว่าทุกอย่างมันก็จะมีความก้าวหน้าให้เห็นบ้างนะคะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่หมอมันก็เหมือนเดิมไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไรเลยมันก็จะต้องแบบว่าคือแต่ว่ารากฐานงานของคุณมันมั่นคงเพราะฉะนั้นคุณก็พยายามต่อไปนะคะความสำเร็จมันไม่ไปไหนเสียเนาะงานมั่นคงงานจะดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะลุยต่อได้เลยส่วนการเงินจะนิ่งหน่อยเนาะก็คงจะต้องประหยัดกินประหยัดใช้ไปก่อนนะคะบางทีถ้าใครที่รอเงินก้อนรอเงินหน่อยมันก็จะ ยังไม่มาไม่ถึงนะคะคงต้องรอต่อไปนะคะค้าขายก็จะเงียบๆนิดนึงคงต้องมาดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายกันมากกว่านะคะบางทีเราไปคาดหวังเรื่องของรายรับมันก็อาจจะไม่ได้ตามเป้าเท่าไหร่นะคะ ส่วนความรักนะคนโสดก็โสดแบบสบายใจแหละนะไม่ได้คิดว่าจะต้องจริงจังกับใครนะคะคุณสามารถที่จะไปกินข้าวคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวได้นะโดยที่ไม่ต้องแคร์หรือจะคุยกับใครก็ได้นะคะยังไม่ได้คิดว่าจะต้องไปรีบร้อนมีแฟนหรือผูกมัดสบายใจดีอยู่แล้ว ความรักของคนมีแฟนมีคู่นะอาจจะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปนิดนึงนะคะเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลแฟนแฟนก็ไม่ต้องมาจู้จี้จุกจิกอะไรกับเรานะคะพยายามที่จะแบบว่ารักคือให้มันมีระยะห่างบ้างแต่ในขณะเดียวกันระยะห่างนั้นต้องไม่ห่างมากจนเกินไปนะไม่ห่างมากจนเกินไปไม่ใช่ว่าเธอจะไปไหนก็ไปเธอไปกับเพื่อนก็ไปนะก็ฉันก็อยู่ของฉันแบบนี้นะอาจจะ สบายใจในระดับหนึ่งแต่ว่าต้องมีความพอดีด้วยนะคะ เอาใจใส่กันพอประมาณแล้วก็ไม่ควบคุมกันเกินจนเกินไปค่ะ เรื่องสุขภาพก็ดูแล ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดูแลได้นะคะประคับประคองสุขภาพไปได้นะคะท่านไหนที่เป็นภูมิแพ้อาจจะต้องระวังภูมิแพ้กำเริบนะคะก็ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นหน่อยหรือบางท่านอาจจะต้อง เป็นธุระในการพาคนในครอบครัวพาคนใกล้ชิดไปหาหมอประมาณนี้นะคะเราอาจจะต้อง เป็นคนพาคนอื่นที่ป่วยเนาะคนรอบข้างป่วย คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ 2316 2316 คนเกิดวันเสาร์เรื่องงานวันนี้อาจจะ มีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะจะรู้สึกเหมือนว่ามันก็มีอาการแบบสองจิตสองใจนะคะเรื่องของเอกสารสัญญาการลงนามอะไรต่างๆนานาอาจจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบมากขึ้นอาจจะมีทางเลือกทางการงานเข้ามาทำให้คุณกังวลใจหรือมีเครียดเล็กน้อยว่าฉันจะตัดสินใจยังไงฉันจะทำอันนี้ดีไหมหรือฉันจะทำแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะก็คงจะต้อง พิจารณาแบบต้องใช้ความกล้าในการตัดสินใจหน่อยเรื่องบางเรื่องถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีปัญหามันจะเป็นแค่ปัญหาจุกจิกนะคุณแค่บางทีคุณแค่คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนร่วมงานคุยกับหุ้นส่วนนะคะพูดคุยปรึกษาหารือกันเนี่ยคุณก็จะได้คำแนะนำดีๆคุณก็จะนำมาประกอบการตัดสินใจของคุณได้นะคะละเอียดรอบคอบนะคะวันนี้การลงนามเอกสารสัญญาต่างๆนานาเรื่องการเงินดีค่ะมีใช้จ่ายไม่เดือดร้อนนะคะถือว่าไปติดต่อประสานงานไปพูดคุยก็จะได้ เขาเรียกว่ามีผลลัพธ์ที่เป็นบวกกับคุณในเรื่องการเงินอาจจะมีเงินฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะจะรู้สึกว่าเงินคล่องตัวไม่มีปัญหา ความรักเนี่ยสินะอาจจะทำให้เครียดพอสมควรนะคนโสดอาจจะมีแบบเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกใจเครียดนะคะถ้ามีคนมาชอบคุณมาจีบคุณก็อาจจะเป็นคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะชอบคุณบางทีคุยกันอยู่เป็นเพื่อนไปติดต่องานกันอยู่ดีๆทักมาแบบชอบอะไรแบบนี้ขอเป็นแฟนนะเป็นไปได้นะคะหรือบางท่านถ้าเรารักใครชอบใครจะพยายามจีบเขาอยู่พยายามคุยกันแต่บางทีวันนี้อาจจะมีข่าวคราวไม่ดีหรือมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ้าวมีแฟนแล้วเหรอมันก็ออกแนวแบบ เครียดเล็กน้อยก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือให้ดีค่ะ ความรักของคนมีแฟนมีคู่ต้องระวังการใช้อารมณ์การทะเลาะเบาะแว้งนะคะปัญหาบางอย่างมันอาจจะเป็นปัญหาจากการที่ไม่พูดคุยกันนะคะถ้าเน้นที่ว่าพูดคุยกันดีๆไม่ใช้อารมณ์ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะก็จะทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้นะคะโอกาสทะเลาะเบาะแว้งโอกาสที่จะบานปลายโอกาสที่ปัญหามันจะบานปลายก็มีอยู่ให้ใจเย็นๆนะคะ คือบางทีเราหลีกเลี่ยงการทะเลาะกับแฟนไปเลยดีกว่าวันนี้จะได้ควบคุมได้ง่าย สุขภาพนะคะก็อาจจะเป็นปัญหา <coughs> ในเรื่องของสุขภาพจิตมากกว่านะคะบางทีเรามีเรื่องเครียดเรามีเรื่องไม่สบายใจนะก็อาจจะทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับพอเครียดเยอะๆก็อาจจะมีละอันนั้นก็ป่วยอันนี้ก็ไม่ดีนะคะสุขภาพจิตที่ไม่ดีมีปัญหาหรือความเครียดจะส่งผลต่อสุขภาพกายของคุณเพราะฉะนั้นทำใจให้สบายกินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นไม่รุนแรงค่ะ ดวงประจำวันพุธที่ 6 กรกฎาคม 2565 นะคะยังคงมาเจอกันทุกวันเป็นกำลังใจให้กันทุกวันนะคะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ